เก่งว่ะไทเกอร์เก่งว่ะ อ๋อได้เลยอ่ะ เอ๊ะมั่นใจเล่นไปก่อนฟังเสร็จแล้ว ผ่านยิงประตู โอเค
โอ๊กมารอซ้ำด้วยโอ๊ก
มาแล้วนิดเดียวนิดเดียว โอ๊กไปดิ โอเค ไอ้ฮันไงไอ้ฮันไงไอ้ฮันไงไปไปไป go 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 ผ่านเลยโอ๊กโอ๊ก ยิงประตู โอเค แทนแทนแทนดีมากจ่ายให้ ยิงประตูปิ้ง โอเค
โอ้
ไปไปไป2-2กล้าให้กล้าให้ ยิงประตู โอเคนั่นแหละ
นี่สี่ที
ซ้ายมา เปิดทัดยิงประตู
ของนู้นเก่งเนี่ย
ยิง โอเค
ยิงเหมือนอะ
ไปรีวายยิงกล้ายิง ไปวันดิ เปลี่ยนปิ้งหนึ่งใจเย็นตัวหลังพี่